น้องคิรินอยู่ที่ไหนลูก
อยู่ที่เทอร์มินอลพระราม 3
เทอร์มินอลพระราม 3วันนี้น้องคิรินจะมาทำอะไรคะ
ฮาร์เบอร์แลนด์
ฮาร์เบอร์แลนด์เหมือนเดิมเลยนะคะ เอาละค่ะวันนี้เป็นวันสงกรานต์พอดีเลยนะคะเราก็เลยมีกิจกรรมพาน้องคิรินมาเล่นฮาร์เบอร์แลนด์ที่เทอร์มินอลพระราม 3ดูสุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ
คิรินครับ
น้องคิรินก็อาบน้ำให้พระนะคะเขาเรียกอะไรนะ
ตัวพระ
ส่งน้ำพระ
ส่งน้ำพระ ตัวพระ
สาธุด้วยลูกจุจ้าด้วยนะให้อยู่เย็นเป็นสุขนะร่มเย็นนะครับ ขอให้ช่องคิรินมีคนติดตามเยอะๆนะครับ toy room เล็กๆตรงนี้นะคะแล้วก็มีสีๆนี่คิรินเข้าไปแล้วระวังหัวลูก อ่ะดีดเปียโนตัวนึงเอ้ยกดนึง อ่ะไปต่อ นี่ของชอบคิรินค่ะ ก็จะมีของเล่น ต่างๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆของพี่บีมเลยเนาะ นี่มีรางใหญ่เลยนะคะ คิรินเขาก็ชอบรถเลย เสียงกระดิ่งมาจากไหนน่ะโอ้โห รถซิ่งต่อไปเลยค่ะ โอ้โห สาขาเทอร์มินอลพระราม 3ก็จะเป็นสาขาที่ของเล่นก็ไม่ได้ เยอะมากนะคะแต่ว่าก็น่าเล่นพอสมควรค่ะ ไปไหน โอ้โห แต่สำหรับเด็กนี่ก็คือ รวดเร็วค่ะพวกของเร็ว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 คิริน
เอาไปของ
คิรินขึ้นมาข้างบนแล้วค่ะตอนนี้เป็นแคชเชียร์ค่ะ
ขอนมหนึ่งกล่องครับ นมหนึ่งกล่องครับ
นมหนึ่งกล่องค่ะลูกค้าขอนมหนึ่งกล่องใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นี่อ่ะ
คุณก็ดูข้างหลังนี้สิครับ
<laughs> คุณ
แค่เชียร์คุณพังแล้วครับ
แคชเชียร์ค่ะ มันหลุดลงมาค่ะคุณลูกค้าช่วยหน่อยครับช่วยใส่ไปให้หน่อยครับ เล่นอะไรอีกครับ คิรินอันนี้ไหมอันนี้คิรินไม่เคยเล่นนี่ เอา นี่อันนี้คิรินยังไม่เคยเล่นเลยนะ
เอาคนลง
ไม่โยนของนะครับลิน
ทางจังเลย
นี่ค่ะนี่นักดับเพลิง
โอ
โอ้้ นู่นป๊าป๊าก็ไปเล่นด้วยนะคะผู้ใหญ่ก็สามารถเล่นได้ วันนี้แม่ก็ซื้อตั๋วแบบเด็กหนึ่งคนผู้ใหญ่สองคนนะคะเข้ามาเล่นในวันสงกรานต์ บุญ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 เอาหนีบมือ <laughs> หนีบมือ มีกระดิ่งด้วยเหรอ
นี่ครับผมขอพิซซ่าหนึ่งอันครับ
นี่ มีเคาน์เตอร์ซูชิแล้วก็พิซซ่า คิรินขอซูชิหน่อยเร็วมีไหม
มีไหม
มีกุ้งนี่มีกุ้งด้วยนะ คิริน
ว้าว
อุ้ยตะเกียบ
เชฟครับผมขอกุ้งทอดหนึ่งชิ้นครับ
ไม่มี
อ้าว ไม่มีเฉย
อันนี้ร้านเป็นร้านขายผักค่ะส่วนอันนี้อุ้ยไอศครีมคิริน ตักไอศครีมให้หน่อยสิ เปิดฝั่งนี้เปิดอย่างนี้
จะรู้อยู่แล้ว
ฝั่งนู้นก็เปิดได้
เอาเต็มรถอะไร
รสอะไรดีมีสตรอเบอรี่ไหมล่ะ
นี่สำรวจอยู่ใช่ไหมลูก ป่าเราไปเล่นสไลเดอร์ดีกว่า
อุ้ยคิรินอันนี้เป็นเหมือนเรือดำน้ำเลยคิรินมาดูสิเดี๋ยวเราจะไปเล่นอันนี้กันเหมือนเรือดำน้ำสีเหลือง แต่เดี๋ยวหาทางไปก่อนครับ อ๋อหาชุดอยู่ นี่ก็จะมีชุดอะไร ชุดตำรวจนักดับเพลิงคุณหมอเชฟใช่ไหม อันนี้เป็น police หรือเปล่าใช่ police จริงๆด้วยอะ นี่ police อ่ะแม่ช่วยแม่ช่วย โอ้ว้าว พร้อมปฏิบัติงานแล้วครับ เจอ engineer คิรินอีกแล้วนะครับ พร้อมปฏิบัติหน้าที่แล้วนะครับ วันนี้งานยุ่งไหมครับคุณ โอ้โห งานค่อนข้างยุ่งเลยนะครับช่วงสงกรานต์เนี่ย เอา ถอดแล้วครับออกงานแล้วครับออกเลิกงานแล้วครับไปแล้วครับทำอาชีพอื่นต่อครับ คิรินมา แล้ว คิรินมา <laughs> เก่งมากลูกเอามาเร็ว <laughs> โอ้ โห ลบ นี่คิรินปีนแล้วนะครับปีนคิรินเดินแล้วนะครับ ดูสิโอ้ต้องทรงตัวโอ้โห ให้เดินคิรินวิ่งกระโดดไปเลยไปแล้วคิรินไปแล้ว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  ไหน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  ไปไหนนะ
ไรเดอร์อะ
อ๋อ ไปหาทางขึ้นสไลเดอร์กันเร็ว ไปทางไหน ไปแล้วกระดานเลื่อนครับ มาแล้วคิรินนั่งมาแล้วเก็บมือนะลูกโอเค Let's go โอ้โหมาอย่างหล่อโอ้โหโอ้โห อีกรอบไหม
ไปอีกรอบไปอีกรอบ
ขึ้นมาเลย ลงมาเลย
พี่ลินลงมาเลยครับพี่ลิน
อุ้ยอุ้ย เป็นไง
มองไม่เห็นคิรินแล้วครับ
ว้า คิรินลุกมาแล้ว เอา
ไม่เห็นผมให้ฟ้าเลย
คิรินไปกบป๊าป๊าบ้างอะไปกบป๊าป๊าเร็ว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  คิดรอแม่ก่อน
เอาไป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 
โอ้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไหนไหนนี่มือคิรินโผล่อยู่ตรงนี้เป็นเรือดำน้ำ
เอาไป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 
เอาคิรินไปไหนล่ะ คิรินโผล่หน้าไม้หน่อยเร็ว
ทีนี้มากลับมาโผล่หน้าหน่อย
มาเร็ว นี่ฮาร์เบอร์แลนด์ที่เทอร์
เอาไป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 
มินอล 21 อะ ตรงนี้จะเป็นเหมือนเรือดำน้ำนะครับ โอ้ ผู้โดยสาร อากัปตันหายไปไหนแล้ว มาเล่นบาสเกตบอลกันเร็วใครจะชนะได้กี่คะแนนเอา เร็ว เร็ว โอ้โห ป๊าป๊ายิรินบ้างดิ
โยน
อ่ะชุดโอ้โห อ่ะคิรินชูโซ่ลูกโซ่ สู้เอาโยน เร็ว ใกล้แล้วเอาไปไหนแล้ว ป๊าป๊านิวคานด้วยความลำบาก เมื่อกี้แม่ก็มาอย่างทุลักทุเลเหมือนกันค่ะ คิรินมาแล้ว คิรินมาแล้ว คิรินคานมาแล้ว พักเบรกกันนะคะก็คิรินก็ไปซื้อขนมตรง ที่ซื้อช็อปเล็กๆนะคะวันนี้คิรินซื้ออะไรมาลูกไหนให้เพื่อนดูหน่อยสิ เป็นเหมือนเป็น gummy ของแบรนด์ MK นะคะยี่ห้อนี้น้องคิรินยังไม่เคยทานเลยค่ะ
ค่อยๆกินลูก เราล้างมือมาแล้วนะครับ
มันเป็นอย่างนี้
รสชาติยังไงบอกเพื่อนด้วย ยังไง รสชาติมันเป็นยังไง
ออกหวาน
ออกหวานมีเปรี้ยวนิดนึงไหม น่าจะมีวิตามินซีใช่ไหม คิดว่ามีวิตามินซีไหมอันเนี้ย มีค่อยๆเคี้ยวเพราะว่าเจลลี่ติดคอได้ใช่ไหมคะ เก่งมาก มีกลิ่นหอมเลยนะหอมออกมาเลย
อืม
หอมไหม
ป๊าป๊าขอกินหนึ่งชิ้นได้ไหมครับ ป้อนนะ
อือหือ
หอมอร่อยครับ
ให้แม่เหรอคะ ขอบคุณครับอร่อยนะ
อร่อย
รู้จักแชร์ให้คนอื่นอร่อยจังเลย
อร่อยไม่หวานเกินไปครับ
อืม
แต่เด็กๆต้องกินอยู่ ผู้ปกครองต้องดูนะ
อืม ไหนโชว์ถุงให้เพื่อนๆดูซิเผื่อเพื่อนๆมา แล้วอยากกินตามเหมือนคิรินนี่แบบนี้นะคะแต่ต้องกินต่อหน้าผู้ปกครองนะไม่งั้น เดี๋ยวเกิดอันตรายนะคะแล้วก็ต้องกินคำเล็กๆเหมือนน้องคิรินด้วย
ใช่น้องที่นี่เขากะเอาใช่ไหม
เหนียวมาก
มันเหนียวมาก
อะไรนะ
มันเหนียวมาก
อร่อยนะเนี่ย
<laughs> อุ้ย เก่งนะเนี่ยนี่ค่ะตรงนี้มันก็จะมีจออย่างนี้น้องคิรินเขาก็จะกระโดดตามจุดนะคะ นี่ โอ้โห
ย่อตามๆย่อตามๆ
ย่อตามๆลูกแล้วก็โดดสูงๆย่อตามๆ เอออย่างนั้นเลย อุ้ยอุ้ย โอ้โหโอ้โห สีเหลืองสีเหลืองตรงกลางคิริน เร็วสีเหลืองอ่ะโอ้ยเก่ง แดงแดงแดงมาแล้วลิน โอ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้โหโอ้โห นี่คิรินจะนี่ตัวนั้นเป็นที่กำลังกระโดดอยู่คือคิรินนะคะ อ๋อเป็นรูปคิรินจริงๆด้วยอ่ะ เป็นรูปคิรินเลยอ่ะ เห็นปะเป็นรูปคิรินเลย ไปทางนู้นเร็วเร็วสีแดงสีแดง สีแดงไปทางนู้น นี่เกมใหม่แล้วเก่งมากคิริน เออ ไปทางสีเขียวเลยเก่งเก่งคิรินเก่ง เก่งลูกว้าวอ่ะ อ่ะ ให้โดนสีเหลืองตรงกลางอ่ะลูกมันจะได้ระเบิดเร็วๆสีเหลืองตรงกลางคิรินสีเหลืองตรงกลาง กระโดดสีเหลืองตรงกลางทางนี้ตรงกลาง เออนั่นแหละเก่ง เก่งเก่งเก่งใกล้แล้วคิรินใกล้แล้ว สีเหลืองกระโดดให้เจอสีเหลืองตรงทองทองสีทองอ่ะ เออเก่งมากไปเลเวล2แล้ว โอ้โหโอ้โโอ้ เก่งเก่งเก่ง เก่ง โอ้โห นิ้วกระโดดลงไปเลยคิรินกระโดดลงไปเลยกระโดดลงไปเลยเออ ไปแล้ว แล้ว เก่งเก่ง โอ้โห โอ้ ยากหน่อยนะอันนั้นอ่ะ อันนั้นแหละ เออเก่งคิริน เออเก่งคิริน กระโดดให้เจอสีแดงสีแดง
เราเคยทำได้ถึงแปด
อู้เก่งเก่ง นี่
ผมขอไปหนึ่ง
นี่ คิรินต้องสีเขียวอยู่ฝั่งนี้คิรินต้องกระโดดไปใหม่ อ่ะกระโดด กระโดดไปทางซ้ายเออเก่ง กระโดดตรงเอออันนั้นแหละให้ระเบิดไปเลย เก่ง กระโดดหาสีแดงทีนึง เออ อ่ะกระโดดลงสีเขียวเก่งมาก นี่ ได้กี่คะแนนคิริน
เราเคยได้
ได้กี่คะแนน ได้กี่คะแนน 8,724 คะแนนเก่งมาก นี่ออกกันมาจากฮาร์เบอร์แลนด์แล้วนะ
ผมเหนื่อยมากคุณเนี่ยยังไม่เหนื่อย
เหนื่อยมากเลยล่ะ
เหนื่อยมากก็เล่นกระโดดอย่างเดียวเลยครับ นะฝากอะไรครับพี่ลิน
ดังๆ
ฝากกดติดตามให้ช่องเด็กน้อยด้วยนะ
อะไรนะ
ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องคิรินด้วยครับ แล้วเดี๋ยวมาเล่นกันใหม่นะเดี๋ยวไปหาฮาร์เบอร์แลนด์ใหม่นะ
โอเค บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย